สวัสดีครับผมเซลแตงนะครับพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมีโปรเจกต์พิเศษอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับผมถ้าเป็นโปรเจกต์ธรรมดานะครับแม็กซิ่งยางซิ่งไม่โหลดยกสูงตัวเตี้ยธรรมดาผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้ก็คือถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะครับเห็นคลิปผมนะครับหลังจาก ต่อไปเนี้ยปัจจุบันนะฮะ จะเป็นแนวโปรเจกต์พิเศษเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็น Isuzu สองพันยี่สิบสอง นะครับผม Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับเกรด Z ก็คือเป็นตัวท็อปอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วเป็นเทาแลมโบตัวเตี้ยอันนี้เป็นตัวเตี้ยเหมือนกันแต่เป็นสีขาวนะครับผมคันนี้พิเศษยังไงนะครับเบื้องต้นเลยนะครับแปลงหน้านะครับผมลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยแปลงอะไรอีกวะ ในเมื่อรถเนี่ยมันเป็นหน้าไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ตัวท็อปอยู่แล้ว Z เตี้ยนะฮะคือแปลงอะไรอีกก็คือคันนี้นะครับผมแปลงเป็นหน้า MU-X ไปเลยนะครับลูกค้านะครับคุณเอสนะพี่เอสต้องความต้องการความแตกต่างนะฮะก็ขอแปลงหน้าแล้วยังไม่พอนะครับ ยัดใส่แม็กห้ารูนะครับเป็นของ Lenso อีกนะครับห้ารูเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าบอกอาจจะเฮ้ยห้ารูแล้วไงปกติแม็ก มันจะเป็นหกรูนะของ Isuzu ทีนี้พอห้ารูปุ๊บมันจะมีการลองอะแดปเตอร์นะครับผมเดี๋ยวพอแต่งเสร็จแล้วนะฮะใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ช่างพลนะครับคู่ช่างคู่บุญผมขับมาเลยนะครับอ่ะน่าใกล้เสร็จแล้วอ่ะน่าจะมาแล้ว โอเค รอเลยโอ้โหเป็นไง เฮ้ยพูดปุ๊บเสร็จเลย โอ้โห ไม่ได้เตรียม <laughs> นัดกันไหมเมื่อวานเป็นไงโอ้โหเป็นไงตอนแรกเอาเอาไปเอารถไปให้พี่พลเมื่อวาน เมื่อวานยังไม่ได้ใส่แม็กโอ้โหเฮ้ย นี่นี่แปลงเหรอเนี่ย โอ้โห อ่ะพี่พลเป็นไงพี่ สวัสดีพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับพี่เป็นไงบ้างพี่สบายดี
สวัสดีครับผม
อีกแล้วนะเรา
อีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
ธรรมดาไม่เอานะพี่
ไม่เอาครับ
เอาธรรมดาไม่เอาแล้วตอนนี้คือ
ต้อง
จัดลงแม็กยางปกติอันนี้ไม่เอาแล้วธรรมดาเลยคันนี้พิเศษ
ไม่เอาแล้วพื้นไป พื้นไปคัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมแนะนำตัวอีกรอบนึงครับผมสวัสดีครับ
จัดพิเศษ ครับผมสวัสดีครับผมธนพลนะครับผมเจ้าของร้านธนพลออโตแม็กนะครับ
ธนพลยางซิ่งหรือธนพลออโต้แม็กมาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายคลิปให้ฝากร้านด้วย
ครับ ออโตแม็กใช่ครับผม ได้ครับผม
ร้านใหม่เลยเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเนี่ยอาทิตย์เดียวเองโอเคผมเซลแตงนะครับอีซูซุยาเหมือนเดิมนะครับก็โรจนะสายเอเชียได้หมดเลยนะครับทุกสาขานะครับผมก็โอเคเดี๋ยวให้พี่พลไปอธิบายรถกันเลยดีกว่าคันนี้เป็น
ได้ใช่ครับ
Cab โฟร์ Z แต่งอะไรบ้างพี่คันนี้
เบื้องต้นนะครับคันนี้ ลูกค้าเนี่ย request มาก็คือเรื่อง อยากจะได้เป็นหน้าเจ้า MU-X
ครับผม
ตัวใหม่ล่าสุด
อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็ แม็กยางจัดทรง ก็สเต็ปใช้งานด้วยซิ่งด้วยประมาณนั้นนะครับ
อ่า ได้ใช้งานได้ด้วยแต่ว่าจะหนักไปทางซิ่งเท่าที่เห็นนะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ประเด็นเลยคือว่า จัดทรงลูกค้าบอกว่าเอาตามใจช่างเลย
อ๋อได้นั้นผมขอถามกันดีกว่าตรงในตอนในส่วนของ
ผมก็
body เนี่ยอันนี้เป็นงานร้านใครพี่ในส่วนของการแปลงหน้าเนี่ย
อ่าอันเนี้ยในเรื่องของการแปลงหน้านะครับผมก็จะมีทีมงาน
ทีมงานอ่า
ใช่ครับเป็นทีมงานของผมแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือลูกค้าเนี่ยสบายใจได้เลยว่า
อ่า ครับ
อะไหล่ทุกอย่างคืออะไหล่แท้ทั้งหมด
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่แท้นี่ความหมายคือไม่ได้แท้เทียบอะไรนะคือแท้จากศูนย์
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับแท้จากศูนย์อีซูซุ
ศูนย์จากโรงงานเลย
ใช่ครับผม
ก็คือพูดง่ายเลยผมผมพอดีผมเมื่อวานผมถ่ายแล้วตอนตอนที่พี่ป้อมมาทำอะนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือว่าถอดของเดิมออกไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เอาของใหม่ที่เป็นเราเบิกอะไรแท้จากศูนย์ใส่เข้าไปเลย
ของใหม่เนี่ย ยกใส่เข้ามาเลย ใช่ครับ
ครับผมก็คือ พูดง่ายเลยเบิกเนี่ยดูดิตัวหนังสือเนี่ยติ๊กยังอยู่ครบอยู่เลย
อยู่ ครบหมดครับ ใช่ครับ ผม
Isuzu แอล อี ดี Lighting อ่ะตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วมันเปลี่ยนอะไรบ้างพี่ข้างหน้าหมายถึงว่าที่ว่าแปลงหน้า
ข้างหน้าตัวนี้ถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ ครับ
อันดับที่หนึ่งคือกันชนนะครับ จะมีตัวกันชนที่เราจะต้องตัดต่อนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ตัดต่อนิดนึงอ่ะโอเค
ใช่ครับจะมีการตัดต่อแล้วก็โป๊เก็บงาน
อ่ะ ครับ
นะครับ ส่วนพวกรู น็อตต่างๆคือตรงชุดเดิมไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปแก้อะไรเลย
ครับ ตรงชุดเดิม คือ ถามนิดนึงพี่
ยกใส่ได้เลยครับ
ฝาโปรงนี่เปลี่ยนไหมจริงๆแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
อ๋อก็คือมันใส่กันได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือตัว Isuzu สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกับ Mu-X สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสลับได้เลย
สลับได้เลยครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนฝา
ไม่ต้องเปลี่ยนฝา
โอ้โหอย่างนี้งานก็เนียนกิฟเลยดิผมเห็นเนี่ย
ใช่ครับก็คือเปิดมาเหมือนเหมือนเดิมโรงงานครับ
เหมือนโรงงานเลยอ่ะอ่ะ เนี่ย โอ้โห
อ่าเนี่ยเดี๋ยว
กิฟเลย
ลูกค้าจะได้สบายใจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงเดี๋ยวดูในฝาโปรงนิดนึง
ว่า ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมเปิดให้นะโอเค ปึ๊บ
อ่ะ นี่ครับลูกค้าดูได้เลย
งานน็อตฝาโปรงไม่มีไข อ่ะ
ไม่มีครับ
ตรงนี้น็อตเดิมทั้งหมดถูกไหม
ใช่ครับเดิมหมดเลย
อ่าโอเคอันนี้เพิ่งล้างมาไม่อะไรฝนตกเลยสดๆเลยล้างสามรอบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ อ่ะจะ
โอเค
ก็คือจะให้ลูกค้าดูพวกขายึดต่างๆเราไม่มีการเจาะเพิ่ม
อ่ะ ครับพี่
เห็นไหมครับคือรูยึดน็อตทุกอย่าง
เออ ดีเหมือนไม่ได้แปลงเลยเหมือนสลับอ่ะเหมือนสลับอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วมันหล่อ
คือตรงนี้
แล้วโทษนะพี่ไฟนี่เดิน
อ่า
แอล อี ดี
ใช่ครับ
คือถ้าพูดว่ามุมตรงๆนะมุมตรงๆนะ มุมถ่ายมุมตรงเหมือนเหมือนขับ MU-X โหลดมาถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
ขับ MU-X โหลดมาแต่เตี้ยมากอ่ะอ่ะ
ถ้าคนไม่รู้ ถ้าคนไม่รู้ก็คิดว่า มองเห็นแต่หน้ามาไกลคิดว่าเอ้ย
ใช่
MU-X แม่งกดหมอบมาเลย
พอพอเอียงปุ๊บโอ้โหเฮ้ยสี่ประตูเตี้ยนี่ว่าอ่าปกติส่วนใหญ่พี่พลผมจะเจอพวกยกสูงแต่ทีนี้บอกตรงว่าเฮ้ยพิเศษจริงๆแล้วลูกค้าลูกค้าผมเองเนี่ยพี่เอสเนี่ย
ใช่ครับประมาณนั้น ใช่ครับ
ใจถึง
ใจถึงด้วยผมบอกได้เลย
คือบอกเซลล์แตงจัดเลยบอกช่างพลจัดเลยนะครับก็
ผมบอกได้เลย ใจถึงจริง
งานออกมาเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวไปไปในส่วนของอ่าไฟตัดหมอกด้วยไฟตัดหมอกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแท้ แอล อี ดี ครับ
แท้ แอล อี ดี บอกแล้วต้องแท้หมดนะพี่นะคอนเซปต์คือต้องแท้หมดนะ
ใช่ครับ แท้หมดครับ ใช่ครับแท้หมด
โอเคเดี๋ยวไปดูตรงชุดชุดแต่งให้ผมหน่อย
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวดับเครื่องนิดนึงพี่พล
นะครับ ดับเครื่อง
ดูตรงชุดแต่งก็คือจะเป็นล้อแม็กอ่าโอ้โหแล้วเป็นไง ล้นแล้วดูห้ารูอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมเกริ่นไปละห้ารูคือเดิมเนี่ยเป็นหกรูถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
ของอีซูเราเดิมอยู่หกรูอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นล้อแท้ Lenso งานไทยนะครับแต่ลูกค้าอยากได้เป็นล้อห้ารู
ครับพี่ อ่ะ ครับ
นะครับเป็นล้อห้ารูแต่จะไม่มีการแปลงดุมนะครับเราจะใช้เป็นตัวอะแดปเตอร์
งานดีว่ะ อ่ะ อะแดปเตอร์กี่มิลพี่พล
ตัวนี้ใช้เป็นอะแดปเตอร์สิบแปดมิลครับ
ที่เขาเรียกว่าบางใช่ไหมสิบแปดมิลคือมันมีหนากว่านี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับมันจะมีนิ้วนิ้วสองอีก
เหรอแต่อันนี้สิบแปดมิล
ใช่ครับ สิบแปดมิล
อ่าบางแทบจะสุดละ
เพราะว่าด้วยความที่ว่า
อ่า
เราใช้อะแดปเตอร์ตัวบางเพราะอะไรเพราะว่าสเปคล้อลูกค้าเนี่ยเป็นเก้าครึ่งสิบครึ่ง
ครับพี่
ลูกค้าไม่ต้องการที่จะล้นแบบถึงขั้นมากเกินไป
อ่า แต่แค่นี้ก็ล้นใช้ได้แล้วพี่ขับมากันแต่ว่ากำลังดีผมว่านะอ่า
ใช่ครับก็คือ ใช่ครับลูกค้าเลยบอกว่าอ่าเอาเอาตามใจช่างอ่ะที่ช่างคิดว่าสวย
อ่า แล้วแม็กแม็กอันนี้ผมเห็นพี่แนะนำลูกค้าผมด้วยทำไมต้องเป็นเนี่ยต้องเป็น
นะครับ
Lenso แต่พี่พลบอกว่าขอเป็น ดี วัน เอฟ ซี
คือตัวเนี้ยที่ผมแนะนำนะครับ
อ่า
เพราะด้วยความที่ว่า ราคา
แต่มันสวยว่ะพี่เออ
มันอาจจะ รุนแรงกว่ากว่ากว่าแบรนด์อื่นนะครับแต่คุณภาพการใช้งาน
ครับใช่ โอ้โหเลนโซ่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
มันจบครับ
อ่ะ จบเนอะแล้วก็เป็นเป็น
มันจบครับ
เอฟ ซี ด้วยเป็นตัว เอฟ ซีด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นดีวันเอฟซี
โหงานกิฟเลยแล้วออฟเป็นไง
Offset อันนี้คือล้อหน้านะครับล้อหน้าดู Offset กำลังสวย
โอ้โห อันนี้ล้อหน้าอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูล้อหลังมาดูล้อหลัง
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูล้อหลัง
เดี๋ยวพี่พลนิดนึงยางหน้านี่เป็นอะไรสองหกห้าสี่สิบ
ยางหน้าตัวนี้ผมใช้เป็นสเปคสองหกห้า สี่สิบ สิบแปด
อืม
นะครับนี่ลายซิ่ง
โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังโอ้ด้านหลังด้านหลังล้นหน่อยเพราะว่าล้อหลังน่าจะสิบครึ่งใช่ไหมพี่
สวยๆตามตามที่ลูกค้าต้องการ ใช่ครับผมด้านหลังก็จะเป็นสเปคสิบครึ่งนะครับล้อสิบครึ่งอะแดปเตอร์ตัวบางเหมือนกันสิบแปดมิลนะครับ
อ่ะ อ่า ครับ อ่า
แล้วดูออฟเซ็ตเขา
โหออฟโอ้โหออฟออฟนี่ออฟใหญ่กว่าฝ่ามือเซลล์อีกนะนะพี่ดูเปื้อนหน่อยไม่เป็นไรนะ
นะครับ ใช่ครับ อ่า
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกโอ้โห
ส่วนสเปคยางเราจัดให้ลูกค้าเทพๆเลยเขาเรียกกันว่าอะไรสายทาง
สายทางสายทางยางไซส์เท่าไหร่พี่
อ่า ล้อยางหลังผมใช้เป็นสเปคสองเก้าห้า สามห้า สิบแปด
โอเคเพื่อนๆฟังไว้นะครับยางหน้าสองหกห้าเท่าไหร่พี่
ยางหน้าสองหกห้า สี่สิบ สิบแปด
สองหกห้าสี่สิบยางหลังสองเก้าห้า
สองเก้าห้าทับสามห้าทับสิบแปดครับ
สามทับสามห้านะโอเคโอ้โหสเปคทางอ่ะ
ใช่ครับคือยางจะเต็มหน้าแม็กไม่ดึง
อ่ะ
คือพอเรา
มันจะพอมันจะพอดีกับตัวแม็ก
ใช่ครับผม
คือผมเคยเห็นนะพี่บางบางอันนี้บางเจ้านะก็คือหรือบางบางท่านก็คือใส่แล้ว ยางมันหลบเข้าไปแล้วแม็กมันล้นออกมาอ่ะแต่อันนี้จะพอดีกันเลย
มัน ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้จะพอดีเลย
อ่ามันจะพอดีกันโอ้โหเฮ้ย
ใช่ครับ ส่วนสเต็ปการโหลดนะครับสเต็ปการโหลดคันนี้ข้างหน้า
สุดจริงว่ะพี่
ผมโหลดเป็น หนึ่งจุดห้า
หน้า หนึ่งจุดห้า พอครับพี่อ่ะ
ใช่ครับ เอานุ่มๆ
นุ่มๆด้านหลังเท่าไหร่พี่
ส่วนด้านหลัง เรามาใส่ถังขนาดนี้แล้วด้านหลังตอนนี้ผมใช้เป็นสเต็ปทั้งหมดอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งการโหลด
สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งก็คือสี่นิ้วสอดเนี่ยแหละฟิตฟิต
ใช่ครับ สี่นิ้วสอดเนี่ยครับ
อ่า ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เลย
โอเคแล้วก็คันนี้ถอดกันชนเรียบร้อย
ใช่ถอดกันชนให้เรียบร้อยแล้วก็เติม
อ่า
ลูกค้าบอกพี่ผมขอท่อด้วย
มีท่อซิ่งด้วยอ่ะ
ผมก็จัดท่อให้เลยครับ
ท่อซิ่งเรา turn ฟรีอยู่แล้วจะออกท้ายออกหน้าเพลาได้หมดอันนี้ไม่มีปัญหาอ่ะ
ใช่ครับ ได้หมด เรา turn ให้ฟรี
โอเค
แล้วผมจะแนะนำลูกค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือลูกค้าหลายท่าน
ครับพี่
ที่ใช้ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสองกังวลใจว่าผมโหลดแล้ว
ครับ เออโหลดโหลดแล้วมันติดมันอะไรไหม
เพลาผมจะงัดไหมเพลาผมจะยันไหมผมเจอปัญหากันเยอะ
อ่ะ ครับพี่ ครับ
นะครับ อันนี้ผมให้ดูเลย
จะเห็นไหมพี่
นี่ครับ
น่าจะเห็นนะเดี๋ยวให้กล้องสอดนิดนึงตากล้องช่วยหน่อยอ่ะ
เห็นอ่า ให้ตากล้องแพนเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวชี้จากตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ครับ
นี่เลยอ่ะ
แพนเข้าไปดูได้เลยครับ ดูองศาเพลา
ก็จากคลิปที่แล้วเลยคันที่ว่าสีเทาแลมโบทั้งสองคันนะครับใส่ตัวแก้เพลายันเพลางัดอยู่แล้วที่ใส่ให้เลยก็คือตัดปัญหาเลยพูดตอนนี้คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัดปัญหา
รถตัวเตี้ยทุกคันใส่หมดเลย
ใช่ครับตัวเตี้ยผมใส่ให้หมดเลย
ครับผมโอเค
ทุกคัน
อ่า
ลูกค้าสบายใจได้ว่าเพลาไม่ยันเพลาไม่งัด
ครับผม
คือสบายใจได้เลย
อ่า โอเค
นะครับ ตรงนี้
คือทำแล้วมันต้องใช้งานจริงได้ด้วยอ่าครับผม
ใช่ครับ ทำแล้วใช้งานจริง
ได้แล้วก็คันนี้ถอดกันชนเรียบร้อยแล้วก็ฟิล์มเป็นฟิล์มซิ่งโอ้โหเข้ากันมากเลยสีขาวฟิล์มเขียวซิ่ง
มันแบบ
อาร์ สิบ ตรงนี้ ก็ฟรีอีกไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มนะครับอ่าก็ตรงนี้ฟรีหมดนะครับโอเคพี่หูเท่สุดๆเลยว่ะพี่คันนี้
ก็
ยอมเลย
พูดได้ง่ายว่าคันนี้ถ้าเป็นหนุ่มโสดก็เอาไปขับรับสาวหล่อๆได้เลยครับ
โอ้โหไม่ต้องสืบเลยอ่ะ
ผมบอกได้เลย ไม่ต้องสืบเอา
โอ้ พี่เอสดูอยู่ยิ้มเลยอ่ะเจ้าของรถผมอ่า
จริงครับเอาไปขับรับสาวหล่อๆได้เลย
ฮะ ฮะ
ของเจ้าของมีแฟนหรือโสด
เหมือนซื้อร่วมนะ <laughs> โอเคล้อล้อเล่นล้อเล่น
นะครับ ก็หยอกหยอกกันเล่น
โอเคโอเคแต่ว่าดูว่ามันสวยจริงเดี๋ยวผมผมวางตากล้องถ่ายจากด้านท้ายนิดนึง
step ก็จะประมาณนี้ ใช่ครับ
ด้านท้ายนี่อยากให้ดูเลยนะครับ คือเวลาถ่ายเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกพอตัวเตี้ยปุ๊บเนี่ยพอตัวเตี้ยปุ๊บ เราถอดกันชนออกปุ๊บเนี่ย มันจะแบบเรียบพอดีเลยคือคุณไม่ต้องไปใส่ปิดท้ายเลยนี่คือข้อดีของตัวเตี้ยแต่ถ้าเป็นยกสูงเนี่ยถอดมามันต้องหาที่ปิดท้ายหน่อย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมอ่า
อ่าตรงนี้คือถอดอย่างเดียว
อันนี้คือถอดอย่างเดียว
แล้วเดี๋ยวเก็บคืนไปให้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีท่อปลายไดนะครับอ่า ท้ายมันจะเนียนเลยอ่ะ โอ้โห
เนี่ยครับ คือ step การล้น
หล่อเลยอ่ะ
นะครับ หลายคนถาม เนี่ย
อ่าอ่าเรามาดูมันมันถามว่ามันล้นอ่าถามว่า
คือสำหรับสายทาง มันมันมันล้นอยู่แล้วครับสำหรับสายซิ่ง แต่ถามว่า
คือ คือห้ารูเนี่ยยังไงก็ต้องล้นคือต้องล้นต้องทำใจเลยมันคือแต่ว่าถ้าไม่ล้นก็ไม่ได้อีกลูกค้าก็อยากล้นไม่นั้นไม่เท่อีกอ่า
ยังไงก็ต้องล้นครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มันก็เป็นไปตาม
โอเค ได้
ตามกระแสพูดง่ายๆแต่ถ้าตามใจช่างก็
อ่ะ โอเค
ผมมองว่า step เนี้ย
ตามใจช่างอันนี้ตามใจช่างก็คือ
แม่งหล่อ
สไตล์ผมนะถ้าแต่งนะบางทีถ้าลึกหน่อยนะผมให้ช่างพลโทรคุยเองเลยเพราะว่าบางทีลูกค้าแบบจะถามว่าอาจจะบรรทุกกี่กิโล
ใช่ใช่ครับ
กี่ตันบรรทุกได้ไหมหรือจะไม่บรรทุกเลยชอบสายทางเอาเตี้ยแค่ไหนก็บอกกันได้เลยตรงนี้เราไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่ามันเป็นข้อดีตรงที่ว่าถ้าลูกค้าแจ้งหรือระบุมาเนี่ย
อืม
ว่าลูกค้าไปใช้งาน step ไหนยังไงไง
ครับ ครับพี่
ทางร้านทางเซลล์จะได้อาจัด เซตให้ลูกค้าได้ถูก
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าไม่แจ้งเลยพี่ผมเอาซิ่งเต็มระบบเลย แต่ลูกค้าเอาไปบรรทุก
ครับ ครับ
อันนั้นมันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลัง
นั่นแหละพี่อย่างที่ว่าครับผม
อืมอันนี้คือข้อดีครับว่า
ได้
ลูกค้าแจ้งนิดนึง
โอเค
ว่าอยากได้ step ไหน
พี่ โอเควันนี้พอละร้อนเริ่มแดดเริ่มออกแล้วเมื่อกี้ฝนตกโอเคพี่พลเดี๋ยวผมกับพี่ลาไปก่อนงานอีกเยอะพี่ทำอีกกี่คันในวันนี้
ใช่ครับ เยอะครับ <laughs> วันนี้ก็หกคันครับ
ฮะ หกคันเบเบนะเบาๆอ่าวันนี้วันนี้ถือว่าไม่เยอะอ่าเพราะรถช่วงนี้ก็ช่วงช่วงขาดฝากบอกลูกค้านิดนึงนะครับถ้าลูกค้าสนใจรถอีซูซุนะครับผมรุ่นใหม่ป้ายแดงนะผมผมนะย้ำอีกทีผมขายแต่รถป้ายแดงนะแล้วเป็นรุ่นใหม่เท่านั้นเพราะรุ่นเก่าเราไม่มีเพราะว่ารุ่นเก่ามันขายหมดไปแล้วนะครับก็
เบาๆครับวันนี้เบาๆใช่ครับ ใช่
จองล่วงหน้านิดนึงอย่างน้อยสองเดือนสามเดือนก็ยังดีนะครับจองไว้ก่อนไม่เสียหายอะไรถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อแน่นอนนะครับคุณจองไว้เลยนะครับแล้วจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนรุ่นอะไรก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก่อนไปให้พี่พลฝากร้านอีกรอบนึง
ได้ครับผมนะครับ
อ่ะ
ผมก็ร้านนะครับ ชื่อร้านธนพลออโต้แม็กนะครับ หรือว่าพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ
ครับ
บริษัทธนพลออโต้แม็กจำกัดนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับพี่
แล้วก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากนะครับ ลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ใน Facebook ของผม หรือว่าใครสนใจ Isuzu ป้ายแดงนะครับ
ครับ
แนะนำเลยครับ เซลแตง Isuzu ตัวจริงครับคนนี้
โอ้โห ขอบคุณมากๆพี่พล
ผมบอกได้เลยครับ
ก็โอเควันนี้ครับผมเซลแตงก่อนไปลืมเลย จัดโปรขายเลยดีกว่าเดี๋ยวคำนวณแป๊บนึง คันนี้ขายเลขสวยๆเลยนะจัดโปรนะเริ่มต้นนะเริ่มต้นเอาแบบนี้ทุกอย่างเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะพี่งงไหมหนึ่ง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 แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท รับอย่างนี้เลย
โคตรจบ
สภาพนี้เลยเป็นไงพี่
โคตรจบ ผมบอกเลยว่าโคตรจบนะ
คือรวมดาวรวมอะไรหมดแล้วนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แม่
จัดโปรจบเลยไม่ต้องค้ำอย่างนี้เลย
แม่งจบจริงผมบอกได้เลย
สภาพนี้เลยโอเคสนใจนะครับจะแปลงไม่แปลงแล้วเราจะแปลงเป็นตัวไหนบอกเราด้วยนะครับก็ได้หมดตัวเตี้ยตัวสูงนะครับวันนี้ผมเซลแตงอีซูซุยาลาไปก่อนนะครับยังไงฝากเพื่อนๆใน Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้แตงด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะครับรับรองพิเศษทุกคลิปนะครับแล้วก็
ใช่ครับผม
ฝากเพื่อนๆใน YouTube นะครับฝากกด subscribe นิดนึงนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้เจอคลิปถัดไปเร็วๆนะครับแล้วก็ของผม ถ้าเจอคลิปหน้าบอกตรงเลยก็จะมีอะไรพิเศษอีกไม่เหมือนใครนะครับผมก็วันนี้แตงกับพี่พลลาไปก่อน
ใช่ครับผม
ขอบคุณพี่พลมากๆครับผมขอบคุณลูกค้าด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
Each and every day, the past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot.